ของเรา ดูแลรักษาจิตใจของเรานะ ให้มันดี ให้จิตใจเราดีจิตใจเราร่มเย็นนะ เรานึกถึงใครนะกระแสของความสงบสุขความร่มเย็นก็แผ่ออกไป ถ้าเขามีบุญพอเขาก็รับได้ อย่างครูบาอาจารย์ท่านแผ่เมตตานะวันหนึ่งนับจำนวนไม่ถ้วนนะ ไม่รู้ว่ากี่ครั้งต่อกี่ครั้งแผ่อยู่เรื่อยๆแหละ สงสารสัตว์โลกก็แผ่ไปเรื่อยๆถ้าใจเรา เปิดใจเรามีสมาธิพอเราระลึกถึงนะ มันจูนกันติดนะ เราจะได้รับพลังงานทันทีเลยนะ จิตใจกำลังวุ่นวายกำลังเดือดร้อนอะไรเงี้ย เราระลึกถึงครูบาอาจารย์ได้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าได้เลย กระแสของความร่มเย็น ความสงบสุขเนี่ย มันจะแผ่มาสู่ใจเราทันทีเลย เป็นวิธี ที่เราจะได้สมาธิแบบง่ายๆเรานึกถึง คนดีนึกถึงครูบาอาจารย์นึกถึงอะไรเงี้ย ใจเราจะร่มเย็น มันเป็นวิธีนะ ถ้าคนไหนใจปิดใจมันมืดบอด ครูบาอาจารย์ท่านแผ่เมตตากันวันวันหนึ่งมากมาย รับไม่ได้ คนไหนจิตใจมันเปิดนะมันก็รับได้ เมื่อก่อนมีคนอังกฤษคนหนึ่งนะ ไม่สบายมากก็คิดถึงว่าในโลกนี้มีใครจะช่วยเขาได้บ้างนะ คือเห็นพระองค์หนึ่งไปคือท่านเจ้าคุณหนอ เห็นท่านเจ้าคุณหนอไป โบกมือใส่ ลูบหัวอะไร อาการก็ดีขึ้นหาย แล้วมาเมืองไทย ไม่รู้จักว่าองค์พระองค์นี้คือใคร วันหนึ่งไปเห็นรูป ในบ้านเพื่อนรูปเจ้าคุณหนอ บอกว่าองค์นี้แหละ ที่ส่งพลังไปช่วย คนไปถามเจ้าคุณหนอว่าท่านส่งพลังไปช่วยเหรอ ท่านบอกท่านไม่รู้เรื่อง ท่านทำหน้าที่อย่างเดียวท่านแผ่เมตตาแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลได้แล้วแต่ใครจะรับได้ จิตนะที่มัน มีความเต็มแล้วนะเมตตามันเต็มนะ กระแสเมตตามันแผ่ออกไปทั้งวันนะ ท่านบอกมันเหมือนสถานีวิทยุ ท่านส่งวิทยุไปนะที่สถานีไม่รู้หรอกว่าใครรับ คลื่นอันนี้ได้บ้าง มันอยู่ที่คนรับนะ เนี่ยเปิดเครื่องรับหรือเปล่า ถ้าใจมันชั่วมากเลยมันเปิดเครื่องรับไม่ได้ นี่อย่างถ้าเราใจเรามีศีลมีธรรมนะเรานึกถึงครูบาอาจารย์เราเปิดเครื่องรับได้ทันทีเลย สมาธิจะเกิดทันทีเลยนะ เวลาชีวิตลำบาก เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรอย่างเงี้ยไม่มีที่พึ่งจิตใจว้าวุ่นอะไรเงี้ย นึกถึง ครูบาอาจารย์นึกถึงคนดีๆอะไรเงี้ย ใจเราจะมีพลังขึ้นมา อย่างเจ็บป่วยอยู่ก็อาจจะทุเลา บรรเทาลงได้ เป็นเรื่องของพลังงานจิต พวกเราพยายามฝึกตัวเอง ให้จิตมันมีพลัง ทำสมาธินี่แหละจิตจะเกิดพลัง แล้วถ้าเราต้องการส่งพลังออกไปนะเราก็ ส่งความปรารถนาดีออกไป ที่จริงคำว่าชาติชาตินะมันก็ มีจริงหรือไม่มีจริงก็ไม่รู้เหมือนกันนะคำว่าชาติ ชาตินั้นชาตินี้ชาติไทย คนไทยจริงๆไม่มีหรอก คำว่าไทยมันเป็นชื่อของภาษา เป็นชื่อของกลุ่มภาษา คน หลายหลายพวกนะที่ใช้ภาษาไทย กลายเป็นคนไทยอะไรเงี้ยอย่างคนในเมืองไทยนะสำรวจ DNA สำรวจอะไรนะ พวกหนึ่งเป็นมอญพวกหนึ่งเขมรพวกหนึ่งลาว ผสมกันแล้วก็ รุ่นหลังก็มีจีน ปนกันเยอะแยะเลย งั้นเรา มันเหมือนทะเลนะตรงเนี้ยแม่น้ำหลายสายไหลลงมาที่ทะเลอันเดียวกัน ใจเรากว้างขวางเราก็ไม่แบ่งแยกทะเลไม่เคยแบ่งแยก ว่าน้ำอันนี้มาจากแม่น้ำสายไหน เนี่ยใจที่เปิดกว้างนะมันเหมือนทะเลเหมือนมหาสมุทร แม่น้ำแต่ละสายก็ไหลลงมา ก็รวมเข้าด้วยกันนะไม่แบ่งแยกไม่เลือกนะ นี่เราภาวนาไปเรื่อยๆใจเรากว้างขวาง ไม่แบ่งเขาแบ่งเรา แล้วก็ร่มเย็นนะจะมีความสุขมากเลย งั้นจะ ตรุษจีน เราก็ส่งความปรารถนาดีให้คนจีนก็ได้ หรือคนไทยบางช่วงนะ ช่วงสงครามเวียดนามนี่ฝรั่งเข้ามาเยอะ แล้วก็มีลูกครึ่งผสมฝรั่งก็เยอะนะ คนที่แผ่นดินเนี่ยใครมานะเรากลมกลืนอยู่ด้วยกันได้อย่างร่มเย็น ศาสนาอะไรก็อยู่ด้วยกันได้ที่ผ่านมานะตั้ง เป็นพันปีศาสนาต่างๆมาอยู่ตรงแผ่นดินนี้ นะ อยู่ ภายใต้ปกครองอันเดียวกัน ก็อยู่ด้วยกันได้ งั้นพยายาม